มันค่าตัวแพงขึ้นทุกทีเปล่า
ก็ตอนนี้นะคะ
จ้างได้ที่
รับเป็นวินาทีค่ะรับเป็นเงิน US นะคะรับเป็นเงิน US นะคะเท่านั้นนะคะ หนึ่งกีบ เราเล่นค่ะไม่ใช่ค่ะไม่เป็น
งาน มันเยอะแค่ไหนตอน
งานเยอะมากค่ะยังจ้างได้อยู่นะคะแล้วก็ยังรับทุกอย่างเหมือนเดิมค่ะคุณแม่ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังค่ะ
ค่าตัวมันขึ้นทุกวินาทีไหมครับ
เป็นวินาทีก็เป็นแบบเหมือนคริปโตเลยค่ะรันเป็นแบบนั้นเลยค่ะค่ะ
ลำบากใจเลยว่าเวลาคนบอกว่าอุ้ยผมค่าตัวแพงอะไรอย่างเงี้ย
ใครพูดค่ะเชิญออกไปตรงนี้เลยค่ะ ไม่แพงจ้างได้ราคาน่ารัก
ก็ยังบอกว่าเอ้ยเราก็ยัง
ราคาน่ารัก
มีเวลาทำงานให้กับ
มีเวลาค่ะมีเวลาทุกอย่างทำได้ทำได้ทำได้
เพราะบางคนก็จะกลัวแบบยุ่งไม่
ไม่กลัวอยู่กลัวสิคะคุณแม่
จ้างแล้วแหละยุ่ง
ไม่มีกินข้าว
เรามีเวลาใช่ไหมคะ
น่ากลัวกว่าค่ะคุณแม่ไม่เป็นไรค่ะเรา
จริงไหมที่เขาบอกว่าเราเนื้อหอมใครๆก็อยากจีบไปทำงานด้วย
ไม่จริงค่ะค่อนข้างตัวเปรี้ยวนิดนึง ไม่จริงนะคะอันนี้ขอยืนยันว่าไม่จริงนะคะไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ
กับนินิวกับเราใครเปรี้ยวกันคะ
อันนี้ตอบได้เลยนะคะอันนั้นยุ่ยอันนั้นเป็นสภาพศพเน่า
แล้วตอนนี้ไม่เป็นแล้วผู้จัดการจะเป็นดาราเลย
ก็ค่อนข้างแบบอยู่แถวหน้าดีกว่าพี่
เอาแล้ว
เรามี
ยังทำอยู่สิยังทำอยู่ยังทำอยู่
เราเลือกรับงานยังไงเวลามีใครชวนเราทำงานเราเลือกไหม
ก็เลือกว่าถ้าเกิดสมมติว่าเป็นคนรวยหรือเปล่าค่ะเพราะว่าดิฉันดูในเม็ดเงินค่ะ
มีอะไร มีอะไรให้เราปล้นบ้างไหม
ดิฉันดูตรงเม็ดเงินค่ะพี่
จากใจ
ได้อะไรบ้างเนี่ย คุณพี่ไม่ถามเรื่องงานเลยเหรอคะ
งานถามไปแล้ว
งานทำไปแล้ว
งานถามไปแล้ว
แต่ว่ากับโปรเจกต์ล่าสุดกำลัง
ค่ะ
ประสบความสำเร็จนะ
ค่ะ
คริสติน่าแต้แต้
ค่ะดีใจมากนะคะที่ขายบัตรจับปีหมดนะคะ
มันพูดออกได้เหรอ
มาเซ็นเซอร์ด้วยค่ะเราเล่นนะคะคือก็ดีใจมากนะคะคืองานมีวันเสาร์นี้แล้วอันนี้ on เมื่อไหร่นะคะ
วันนี้ค่ะ
ค่ำคืนนี้เนาะวันเสาร์นี้นะคะใครมีบัตรนะคะ 2,000 คนแรกนะคะ ซื้อบัตรจับ นะคะไปนะคะจับได้อย่างเดียวนะคะห้ามตีนะคะแบบศิลปินของเราค่อนข้างจะแบบว่าระมัดระวังตัวนิดนึงอะไรเงี้ย
แอบหวั่นใจไหมครับว่าเวลาแบบว่าแฟนๆเข้าไปจับมันจะยุ่ยติดกลับมา
ก็นิดนึงค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็คือศิลปินของเราเนี่ยก็คือเขาเป็นห่วงอย่างเดียวคือเป็นห่วงแขกรับเชิญว่าแขกรับเชิญจะเมาหรือเปล่า
เยอะไหม
พูดเลยนะคุณพี่ถ้าสื่อไปนะคะ คนทั้งวงการบันเทิงอยู่ตรงนั้น
เชิญไหมคะ
พูดได้แค่นี้
เชิญไหมคะ
เชิญเลย
ฟังนะคะอยากจะเรียนเชิญแต่ตอนนี้เก้าอี้ไม่มีจะนั่งแล้วค่ะ ก็ไปยืนกันนะคะมาภาพรวมแต่ว่าสนุกสนานแน่นอนนะคะ
กังวลอะไรไหมครับมันกลัวมันจะเกิดนอกจากเรื่องที่แบบว่า
ฉันทำสิ
จะเมาก่อนอย่างเงี้ย
ก็นิดนึงบอกว่ากูไม่เป็นห่วงอะไรนะคะกูเป็นห่วงพวกมึงนะคะ <laughs> ว่ามันจะพูดได้หรือเปล่าเพราะว่าเขาต้องรันทุงแต่ตอนเช้าไงแล้วก็แบบว่าไปคอนเสิร์ตตอนเย็น
แต่ว่ายืนยันว่านี่คือโชว์เป็นจริงเป็นจัง
บอกเลยนะคะว่าที่เราพูดกันว่า World Tour เนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องเล่นๆนะคะ ไม่ได้เป็นเรื่องแบบว่าโบโบเบ้เบ้กันนะคะคุณคริสติน่าแซ่แต้เนี่ย 4,000 สมัยจริงนะคะลงเพจอีจงอีจันนะคะ เป็นจริงเป็นจังนะคะมีคนเชื่อด้วยนะคะ ว่ามันเป็นแชมป์ UK จริงๆนะคะ 4,000 สมัยซึ่งตอนนี้ดิฉันไม่รู้แล้วว่ามาตรฐานคนไทย มาตรฐานการศึกษาของคนไทยเนี่ยมันน่าเป็นห่วงแล้วนะคะคือดูแล้วเนี่ยเราต้องมีวิจารณญาณด้วยนะคะว่า แล้วมันบอกว่ามันเกิด30 กุมภาพันธ์เนี่ยฝากให้คิดนิดนึงนะคะว่ามันมีจริงหรือเปล่านะคะอันนี้คือฝากเรื่องการศึกษาด้วยแล้วกันกับรัฐบาลแล้วกัน
นอกสคริปต์แน่นอนงานนี้
ก็ไม่รู้รอดู ก็ไม่รู้รอดูก็อยากให้เป็นมีมแบบอีกวันหนึ่งเป็นมีมแบบต่างๆนานาสนุกสนานกันไป
รวม
เพราะว่าดิฉันเนี่ยทำหมดเลยนะทุกอย่างแล้วเราบอกมันว่ามึงอย่าลืมขอบคุณกูด้วยนะตอนท้ายที่เวลาศิลปินนึกออกป่ะติดเครดิตเวลาใครก็ต้องให้เครดิตใช่ไหมใครทำฝันไปเถอะ กูไม่ให้เครดิตมึงหรอกเพราะอะไรเดี๋ยวเหลิง ให้น้อย
ไม่แล้วมันจะมีซีนซึ้งบ้างไหมบนเวทีอ่ะ
น้ำตามา
ซึ่งที่แบบหน้าเขาเศร้าแล้วแต่งหน้าเศร้า ก็อาจจะเป็นนะเพราะว่ามีสไตล์แต่งสไตล์ดำดงอยู่ สไตล์แต่งดำดงอยู่นิดนึงไม่มีค่ะก็เดี๋ยวรอดู
โอเคครับคุณ
ได้อะไรวะ
ได้
มันได้
ไม่ถามกูเรื่องซิทคอมเลยเหรอ
ถามไปแล้ว
บอกว่าไม่จอยเหมือนเราป่ะ
อยากพูดไหมอยากพูดไหม
พูดนิดนึงพูดนิดนึง พูดนิดนึง
ยังไงนะคะ
ซิทคอม น้อยไป
น้อยไป
น้อยไปอ่ะ
แล้วไม่ดึงคุณคริสติน่ามาร่วมเหรอคะ
เขาอาจจะเป็นหรือเปล่าเว
ว้ายแล้วจะทำกี่ตอนซิทคอม
้ย
ตัวละครลับเนี่ย
เราอ่ะ
บอกแล้วนะคะว่าซิทคอมนะคะมีแน่นะคะ BeOnCloud นะคะ 14,556 ตอนดูกันไปเลยนะคะเหมือนพระพุทธเจ้าเลย นะคะซีรีส์เราก๊อปปี้เลยนะคะแบบดูกันไปเหมือนแบบตำนานรักดอกเหมยเลยนะคะดูกันไปให้ตาแตกเลยนะคะ
เดี๋ยวคอนเดี่ยวเขาสำเร็จแล้วเขาดังมาแล้วค่าตัว
เขาจะไม่มาเล่นหรือเปล่า
จีบยากหรือเปล่า
ฟังนะค่าตัวเขาตอนนี้ depend ตามเรา เข้าใจว่าเพราะของเขาคือ 99ไม่ใช่ของเขาอ่ะ 1% เราอ่ะ 99 แล้วเราหักใน 1% ด้วยนะเหลืออยู่ทุกวันนี้250มันกลับบ้าน
โอ้
รอเล่นซิทคอมอะไรคะ
ออนไลน์เหรอคะ เป็นหมื่นตอนไหนเนี่ย
ไม่ทราบเลย ยังไม่รู้นะคะแต่ว่าซิทคอมสนุกแน่เพราะว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับเครื่องบิน
นะ
เป็นเรื่อง
เป็นคนทำเนาะผมก็มี
เป็นเรื่องเกี่ยวกับเครื่องบินแขกรับเชิญคุณพี่อยากให้ใครมาเชิญมาได้เลย เชิญมาได้เลย
บทที่เหมาะกับเขาที่สุดในตอนนี้คือ
บทของใครคะคุณคริสติน่าแซ่เดา
ของคริสติน่าแต่
ก็น่าจะเป็น แอร์โฮสเตสป่ะคะ เพราะว่าค่อนข้างที่อันนี้เราไม่ได้อวยเพื่อนนะคะ เพื่อนเนี่ยค่อนข้างพูดได้อย่างที่ตามสื่อหลายภาษานะคะ 46,000 ภาษา มากกว่าที่มีอยู่นะคะ ภาษาฮีโรกราฟิกอะไรก็พูดได้หมดเลยนะคะ ก็ค่ะก็นั่นแหละค่ะ ก็เดี๋ยวรอดูสนุกแน่นอนเพราะที่ฉันทำ อะไรคุณพี่อะไรร้องไห้ทำไมอ่ะ
ไม่ไหวแล้ว
คุณพี่ไม่ไหวแล้วเหรอ
แต่แล้วจะไปเที่ยวกันหมด
ได้เดี๋ยวรอดูนะคะซิทคอมนะคะฝากด้วยค่ะ
โอเค
ตึงจบ
เกิดแป๊บค่ะ